E-Learning นะครับงาน Patrol นะครับ ในหัวข้อเรื่องการสร้างแผนงาน Patrol นะครับ การสร้างแผนงาน Patrol นะครับ ก่อนที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับจะออกไปตรวจสอบสิ่งผิดปกติในระบบไฟฟ้านะครับจำเป็นนะครับต้องสร้างแผนงานในระบบ Patrol นะครับ ก่อนที่เราจะออกไปปฏิบัติงาน นะครับซึ่งจะต้องใช้โปรแกรมประยุกต์เข้ามาช่วยนะครับได้แก่โปรแกรม SAP นะครับและโปรแกรม APSA นะครับเราก็มาเข้าสู่ในส่วนของการสร้างแผนงาน Patrol นะครับก่อนที่เราจะดำเนินการสร้างแผนงานจริงนะครับ ผู้นำเสนออยากจะให้ผู้เข้ารับชมได้ดูในส่วนของ โฟงานของงาน Patrol คร่าวๆนะครับสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการนะครับก็คือในส่วนของการสร้างแผนงาน Patrol นะครับ ในระบบ SAP นะครับโดยใช้ T-code IP41 นะครับซึ่งอยู่ในบล็อกใหญ่ๆอันนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราดำเนินการสร้างแผน แล้วเสร็จนะครับพร้อมกำหนดวงรอบนะครับให้แผน generate ใบสั่ง ZPM4 ออกมานะครับ จะเข้าสู่ในส่วนที่บล็อกที่ 2 ก็คือในส่วนของการกวาดใบสั่งนะครับโดยใช้ T-code ในระบบ SAP IW38 เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพื่อ กวาดใบสั่งที่ generate ออกมานะครับเพื่อนำใบสั่งนี้นะครับไปใช้งานนะครับผูกกับโปรแกรม APSA นะครับ เมื่อผู้ปฏิบัติงานนะครับ โหลดใบสั่งออกมานะครับ เราก็จะใช้ T-code IW32 นะครับ เพื่อนะครับกรอก ผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงานนะครับ พร้อมทั้งนะครับรายละเอียดต่างๆของผู้ปฏิบัติงานนะครับออกไปปฏิบัติงานนะครับเอาหมายเลขกรอกเข้าไป ในส่วนของโปรแกรม APSA นะครับ เมื่อผู้ปฏิบัติงานกลับมาเสร็จนะครับ ไม่เจอสิ่งผิดปกติเราก็จะยืนยันเวลาโดยใช้ T-code IW41 นะครับ เพื่อลงเวลาในการปฏิบัติงานยืนยันเวลานะครับ ถ้าไม่เจอสิ่งผิดปกตินะครับเราก็ปิดงานนะครับเข้าไป แก้ไขใบสั่งโดยใช้ T-code IW32 นะครับปิดงานทางด้านเทคนิคนะครับ แล้วทางบัญชีนะครับก็จะปิดงาน ทางธุรกิจนะครับ close นะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอนะครับก่อนการ ปิดทางด้านเช็คโคนะครับถ้าเจอในสิ่งผิดปกติที่จำเป็นจะต้องเบิกอุปกรณ์ไปใช้นะครับเราต้องรายงานความผิดปกติ ในใบสั่ง ZPM4 นะครับ โดย เข้าไป รายงานสิ่งผิดปกตินะครับแล้วก็ สร้างใบแจ้งซ่อมขึ้นมาโดยใช้ T-code IW21 นะครับ ใบแจ้งซ่อมนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดในส่วนของ ใบแจ้งซ่อมนะครับที่จะเป็นในส่วนของงานหน้างานสำนักงานใหญ่เขตนะครับแล้วก็ใบแจ้งซ่อมอื่นๆนะครับ T-code IW34 นะครับ หลังจากที่เราได้ใบแจ้งซ่อมนะครับเราก็จะ มาสร้างใบสั่งซ่อมโดยใช้ T-code IW34 นะครับเพื่อเบิกของ จากใบสั่ง ZPM2 นะครับ ซึ่งจำแนกได้2ใบสั่งก็คือใบสั่งทั่วไปก็คือ ZPM2 นะครับแล้วก็ใบสั่ง ในระยะเวลารับประกันนะครับ หลังจากเราเบิกอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเราก็จะมายืนยันเวลานะครับผู้ปฏิบัติงานนะครับปิดทางด้านเทคนิคพร้อมรายงานความผิดปกติในการแก้ไขนะครับแล้วก็ ปิดนะครับ close ทางด้านบัญชีนะครับ